สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Battle Cat ที่แล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาอีโวแมวตัวนี้ เราจะมาอีโวเลยครับทุกคนก่อนอีโวทุกคนต้อง กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน โอเค เราจะอีโวแล้ว จึ๊บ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 เลื่อนมาเลื่อนมา หาเรื่อยๆโอเคจะอีโวแล้วแมวนี้จะแทงได้อะแทงดีมากอะ โดนเจ้าปะปูซอมบี้ตีทีเดียวไม่ตายนะครับทุกคน ถ้าเป็นร่างสามนะ อีโวก็เลย โอ้ มาแล้วผลไม้ทั้งหมดกินไปเรียบร้อยโอ้โหกลายเป็นแมวบวมถือไม้เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นแมวซี จี้กงนะจี้กงอ่านถูกไหมไม่รู้โอเคดู โอ้โห คน จัดเงาเลย โอเค หูมีบวก HP ด้วยเหรอโอเคเอาไปเลยโอ้โห แทงแบบโหดๆเถื่อนๆเลยนะครับทุกคน โอเค เอ้ย โอเคอย่าพูดมากนะครับทุกคน ไปเล่นกันเลย โอเคนะครับทุกคนผมจะมาเล่นลานนี้ที่ผมไม่ชนะสักทีนะโอ้โหดูนะครับ โอ้โห จะได้แมว ตีคลิมานะครับตีคลิแรงมากโอเคกระรุยกันเลย ไป นะ โอเคโอ้โห บอสจะมาไหมบอสจะมาตอนไหนผมก็ไม่รู้แต่เก็บเงินไปก่อนโอเค เริ่มมีศัตรูมาแล้ว ปล่อยตัวแทงซอมบี้เราไปเลย แคนมาทำไมไม่รู้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำไม โอเคโอ้โหบอสมาแล้วนะครับ โอ้โห บอสอาจจะโหดมากเอ้ยโหดมากเลยนะครับบอส แต่เราไม่มีตังค์กันเสกแมวไง ไม่มีตังค์ เสกได้แต่แมวแทงกันเนี่ย ดีมากดีมาก โอเคโอ้โห เมื่อกี้ ตีไปตีไป ตีไปตีโหย ตีตีตี ดีมากดีมากดีมาก แค่ มันลืมตัวอะไรไปหรือเปล่า อ๋อผมว่าผมลืม ผมลืมตัว knockback zombie นะครับ แล้วผมก็ ไม่มีตังค์ในการเสกตัวอะไรเลย ไม่มีตังค์เลยสักกระนิดเดียว ผมก็รอความตายไปเรื่อยๆ ใกล้แพ้แล้วนะครับทุกคน แม้ถึงผมนะใกล้แพ้แล้ว โอ้ ผมแตกวันนี้ ผมจะไม่ได้แตกวันหน้าแน่ๆ โอ้โห ฝากไว้ก่อนเถอะ จะบอกให้ โอ้โห บอส เหมือนเลือดไม่ได้ลดเลยอ่ะ ลดไป 2% เองอ่ะ เฮ้ย บอสโคตรโหดเลย บอสโคตรโหด ผมจะมาเล่นด่านที่ผมติดไว้อยู่ เป็นด่านซอมบี้ ในบาฮามุดนั่นเอง โอเค รอไปเรื่อยๆ ผมแพ้เพราะเป็ดอะ เป็ดหรือห่านไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ น่าจะเป็ดแหละ ไปดีกว่า ไปดีกว่า โอเค ส่งไปเรื่อยๆ จึ๊บจึ๊บ ทำไมด่านนี้ผมมีแมวส่งง่ายๆง่ายๆ แมวส่งไปก็ไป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  โอเค ไม่ได้ตีเลย โอ้โห ตายฟรีเลยนะครับ ตายฟรี แตกฟรีตัวเอง เค แคนแคนไม่ได้ตี แคนแคนไม่ได้ตี แอนแคนไม่ได้ตีเลย จึ๊บจึ๊บ โอเค ไม่ได้ตี โอ้โห มาทำไมกันเนี่ย มาทำไม มาทำไมกันเยอะจัง มาทำไม โอ้โห มีซอมบี้มุดดินอย่างไวนะครับทุกคน มันมีซอมบี้ตกท่อเลยครับ มุดอย่างไว โอ้ มีซอมบี้มาแล้ว มีซอมบี้แล้ว โอ้โห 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 กะไม่ให้ตีเลยเหรอ กะไม่ให้ตีเหรอ แล้วก็ ตามสภาพนะครับ แพ้แน่ๆ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ยืนยันจากผมนั่นเอง โอเค ก็แพ้นะครับ เรียบร้อย เฮ้ย ดูดิ ม้าดำก็มาเยอะเกินไป โอเค ก็ลองไปอีกด่านหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นด่านซอมบี้ แต่มีเอเลี่ยนปนนิดนึงนะครับ มีเอเลี่ยนปนนิดนึง โอเค มาซอมบี้มา สู้กับมันนี่จะไหวไหม โอเค ปล่อยไปไป จึ๊บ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  โอ้โห โดน เรียกว่าช้านะครับ ขนาดเร่งสปีดแล้ว สงสัยกินข้าวมาเยอะนะครับ ดูดู ทำไมแมวเกือบทุกตัวทำไมมันอ้วนอุปุแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ เออ โอเค แตกไปแล้ว โอเคโอเคมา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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แตกไปแตกแน่ๆโอเคโอเคโอเค จึ๊บโอเคดีมากเลยโอเคปล่อย ปล่อยไปไปปล่อยตัวเร ไซเบอร์พังไปแล้วครับโอเค จึ๊บโอเค ดีมากดีมาก จูบอสมาแล้วนะครับบอสโคตรโหดโคตรเถื่อนโคตรเถื่อน แบบโคตรเถื่อนเลยนะครับทุกคน โคตรของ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 โคตรเถื่อนในสำหรับผมนะครับ นะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห โดน โดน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  โดน แมวผมก็โดนโดนเออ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 เฮ้ย ตีเร็วก็ตีเร็วก็โอ้โหมีแมวผมมีโอกาสได้ตีแค่นิดเดียวเอง จึ๊บโอ้โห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 เออดีมากเลยนะครับ จึ๊บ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  อย่าให้มันฟื้นขึ้นมา ปื้อมันจะแทงผมโอ้โหมันจะแทงผมชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วโอ้โห มัน knockback อี บ้านเกือบแตกไม่ถึง บ้านฝั่งศัตรูเกือบแตกอ่ะ เกือบชนะแบบสบายแล้วโอเคโอเคโอเคโอ้โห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 โหดโหดโหดนะเนี่ยโหดโหดเกิน เอา ไซเบอร์พังผมเดินมาถึงแล้วนะครับโอเค slow ไปแล้วฟิตฟิตฟิตดีมากฟิตเออ ดีดีดีเออแคนตีไปดอกเดียวนะครับหรือสองดอกไม่รู้ ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาน้องกามาโตโต้นะครับ โอเคเราจะมาหาน้องกามาโตโต้แล้วให้น้องกามาโตโต้ bye bye ให้หน่อยโอเค bye bye สองทีได้ไหม โอเค ลองน้องกามาโตโต้เผาผลาญ พุงก่อนนะครับพุงน้องกามาโตโต้เยอะมาก น้องกามาโตโต้กำลังเดินเผาผลาญพุงอยู่ โอเค bye bye แล้วครับจบไปเรียบร้อยนะครับในการ อีโวแมวนะครับ bye bye